มาอยากแม่ ลงมาแฟนเขา
เอาไปไว้ข้างเวทีเขาเนี่ย
น้องใส่ ใจ ไว้ โตมาเป็นจังได แต่น้องโอเค บา ก อาย
เฟิร์สน้องขึ้นเวที สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
หัวใจมาไปแล้ว สวัสดีค่ะ น้องขอลอดต้มแล้วแม่นกับน้องน้องกะยา แม่นอายมีพัญญา ก็มาหา น้องได้บ่ตีอายดอกแน่นอน และทางหัวใจอยากเอาพรขาเมียพี่ให้ถึงตาย แต่เสียจังใด เขาเป็นผัวมาลุ้นได้แค่ส่วน กับพ่อ แล้ว เอายาวในช่วงแรกค่ะ ก็สามันแล้วไผแซวก็บ่สนดอกฉันนี่ขอบอกคนบ้าก็มีหัวใจ บ่ได้ยังของเขาแค่ชั่วคราวหมดใจ แค่เห็นหน้าหัวใจก็พอมีแหงบ่ได้แสดงแม่นให้เป็นน้อยบ่ว่า คันแม่นอายกล้าป่าเมียมาเฟียกับน้องอย่าปล่อยให้เหงา เศร้าน้ำตาไหลนองอายมีเจ้าของแต่น้องก็ยังเพ้อใจ เป็นไปได้ให้ป่าเมียมาสาเด้อคุณพี่เป็นไปได้ให้ป่าเมียมาสาเด้อคุณพี่ยังก็ดีใจน้องของพาพี่ชายท่านเป็นอายเลือกอยู่กับนางอยากขึ้นอย่างอาจแอบของอากับพี่ชายเป็นดอกบ่ได้ลอยกว่าเขาดอกพี่ของพี่ก็ดอกสิยอกให้พี่ชาย ย้อนหากอายลายมาตายก็สร้างหัวหน้า ไปแย่งออกมาเวทกรรมยาตามสานีขอใส่สาดนาแทนหาแนวคนบ่ดี แต่ว่าชาตินี้ขอให้สุขได้ครองใจอายให้บ้านหมอใส่บ้านไฟเสือเจ้าแดงโนสนโนแพงแค่แต่ยามาบ่พื้นได้มีความสุขกับอายทั้งวันทั้งคืน มันก็สมดีชีวิตของน้องแล้วนะ ภาษาปาเมียขออ่านภาษาปาเมียขออ่านตั้งหัวใจน้องสิเป็นคนเบิ่งอย่าแบ่งเครื่องผู้นั้นผู้นี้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 ก็ดีอย่าหาพี่ฉันบอกซะว่าฉันเป็นคนบ้าต้องก็ซาดาเป็นตัวฉันดอกฉันขอบอกมาฟังใกล้ๆบาก็มีหัวใจอย่าได้อาย น้องนี่มา
นก
หัวเช้า
ต้องไปทำสีใหม่ มันเยอะเกิน คนสวยมองยังไงก็สวย
นี่ ตา ตาแลบไปกันแล้ว
เออ นั่นแหละ บอกว่าน้องน้องเขาเห็นผมแล้วว่าอย่างเงี้ย
ยาวต่อเลยบ่จ้า
เมื่อกี้บอกว่าตาเขาไม่ยอมผมเลย
กับผลงานเพลงนี้พิเศษเพื่อแขกรักแฟนเก่านะคะ
ผมลงไปหาแม่แอนอยู่แม่แอนก็ติดธุระก่อนผมมาว่า
แต่ว่าถ้าปากก็ลงก็ได้ รักเสียงขอเสียงได้ไหมคะ บุญบ่ส่งอายคือไปบวชแด่พ่อหักแท้แต่อายบ่โสดโอ้สวรรค์ให้รางวัลเลือกลงโทษจึงได้บอกให้มาหักแฟนคนฟังเมื่อเขาเอิญอายเป็นของกลางต้องยินข่าวตกกลางทางเดินอายกับเขาหักกันมาแต่เนิ่น บ่เดินต้องเดินไปอย่างไร ลูกรักเดียงสาพัฒนาก็นา น้องไม่อยากเป็นผู้ทำให้รักลาอายฮักแท้แก่ฉันตลอดเวลาเราเจอกันช้าจึงได้แต่หาทางตรงทำบ่ลงน้องทำมาบ่ลงเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดมาบ่ลงหยุดเถอะนะ อย่ามาพะวงชาตินี้คงได้แค่เป็นชู้ทางใจขอมอนิเตอร์หน่อยนะคะ เศร้าสะเดออายฮักไปกับดี ให้รักนี้หยุดไว้ที่ลาไกลรู้มาลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป
ปวดไหม
หาแฟนอายน้องร้ายบ่ลง
ปวดเท้าไหม
ทำไมแม่แม่ไม่ไปหน้าฮานกันอ่ะ
แม้กับอาย
อะไรนะคะ
ไม่แม่แม่ไม่เต้นหน้าฮาน ไปเต้นหน้าฮาน
ทำบ่ลงน้องทำมาบ่ลงเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดมาบ่ลงหยุด เธอนะ อย่ามาพะวงชาตินี้คงได้แค่เป็นชู้ทางใจ เศร้าเสดออายหาไป ให้รักนี้หยุดไว้ที่ลาไกลผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เห็นหน้าแฟนอายบ่ลงอายบ่ลงถึงแม้หากอายจะมอง ยูกิทองคำสวัสดีค่ะ
บอกสีไข่ทองคำสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ป้าอาจารย์สิว่าให้นักร้องสาวเบรกเบาเนี่ยบอกพอกันย่ำได้จวดย่ำนั่นเลย
จวดสองเพลงไง
จวดโอเค
สองเพลง สองเพลงติดต่อ
สวัสดีแฟนๆชาวรังสิตด้วยนะคะสวัสดีทางไลฟ์สดด้วยนะคะแล้วก็ทุกท่านนะคะที่ร่วมส่งกำลังใจมาแล้วก็ส่งมอบปัจจัยแล้วก็เครื่องดื่มอาหารต่างๆด้วยนะคะวันนี้
ครับผม ใช่ครับ
รวมใจคนลูกทุ่งนะคะสู่หาดใหญ่นะคะเป็นกำลังใจให้พี่น้องเขานั่นค่ะ คุณป๊อกซี่พูดหน่อยค่ะ
ครับผม
หนุ่มใต้หนุ่มใต้เป็นกำลังใจให้หน่อย
นุ่มใต้นะครับในฐานะนุ่มใต้วันนี้ก็เป็นตัวแทนของศิลปินให้ทองคำนะครับ
กล้องนี้ค่ะกล้อง
กล้องไหนครับ
ตรงกลาง
ผมกล้องเยอะเหลือเกินเนี่ย
จับหน้าเขานะจับหน้านะจับหน้าโอเค
จับหน้าผมไว้นะครับ บ็อกซี่นะครับเป็นนุ่มใต้สุราษฎร์ธานีนะครับก็เป็นตัวแทนของศิลปินให้ทองคำวันนี้นะครับที่ว่าเป็นเด็กใต้คนหนึ่งครับคนเดียวในค่ายแล้วมั้งน่าจะในค่ายนะครับวันนี้ก็ดีใจมากๆนะครับที่พี่น้องทุกคนได้มารวมบุญนะครับรวมบริจาคสิ่งของนะครับให้กับพี่น้อง
ค่ะ
จังหวัดอำเภอหาดใหญ่นะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็คนได้ที่อยากรวมบุญนะครับก็บริจาคของด้านข้างได้นะครับทุกคนนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมครับ ขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวหาดใหญ่ของเราด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณวันนี้ขอบคุณ ในห้างประจักษ์ชัยนะคะขอบคุณ
ใช่ครับผม
พี่ๆแม่ๆพ่อๆนะคะคนลูกทุ่งนะคะมาร่วมใจกันวันนี้เนาะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆชาวรังสิตที่มาให้กำลังใจด้วยนะคะ
ครับ
ขอเสียงแหน่ขอเสียงขอเสียง
ขอเสียงแน่ใช่ไหมโอ้ยโอ้ยอะ
อ่ะ มันเอาไป
ไม่ใช่ ขอเสียงแน่อ๋อเดี๋ยวขอดูหน่อย
ขอเสียงคนดูหน่อยอ่ะเป็นภาษาใต้หน่อย
ซ้ายขวา1 2 3ดูจากการยืนแล้ว
อ่ะ พร้อมนะอย่าเพิ่งหลับนะ
อย่าเพิ่งหลับนะครับ
อย่าเพิ่งหลับนะเต้นได้นะแม่ไม่ต้องอยากอายกัน
วันนี้ใครอายุไม่ถึง30ส่งเสียงหน่อยครับ
เดี๋ยว
นี่ไง วิธีทำให้คนกรี๊ด
คนที่กรี๊ดน่าจะเกิน30แล้วหรือเปล่า
ไม่ใช่วิธีเดียวที่สุดที่ทำให้คนกรี๊ดได้ ลองขอดิใครอายุเกิน30บ้างส่งเสียงหน่อยครับ เห็นไหม
แต่อันนี้มันไม่ดังอ้ายนะ
ใช่
ดัง
ผมบอกแล้ววิธีที่ทำให้คนกรี๊ดมีวิธีเดียวที่อายุไม่ถึงโอ้โห สาวดีมาก
ซาวแบบ โอเคนะคะพร้อมนะ
พร้อมครับ พร้อมนะ
เราพร้อมหรือเปล่า ดู
30ยังแจ๋วส่งเสียงเลย พอสั่งอายุควันตาละน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาติดติด น้องอายุ30 30ทำไมยังสวยยังแต่ยังตึงตึงดังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอาโมย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังนอนตาแป๋วยังไงมาอาชอบใครจะเชื่อว่าแม่วงนี้อายุมากแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย30ยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าจริง โอ้แม่มะพร้าวเนื้อละน้องเอ๋ยมามันเอามาตอน30โอ้ยแม่แก้มสองยิ้ม30ดูสิยังสวย
จริงหรือเปล่า
โอ้โห
พื้นที่ยาวไป
โอ้โหโชว์ท่ายากซะแล้วเอามา โอ้โห
แล้วลูกไปไหนล่ะ แล้วไปไหนล่ะ
อยู่ข้างหลัง บอกว่าเห็นแล้วน้องเห็นแล้ว บอกน้องพีไปกับแม่แล้วรถผมล่ะ
ว่าไงช่วยกัน
เอามอเตอร์ไซค์มา
อายุมากแล้ว เสียแจ๋ว แจ๋วเสียตัวหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตาละน้องเอิญมามันเอามาตอน30โอ้ยแม่แก้มสองยิ้ม30ดูสิยังสวย40ดูสิยังสวย50ดูสิยังสวย
60มีไหม
ยังสวย70
มีไหม
ยังสวย
70 70
ไม่ถึง
รอบนี้ฝากแดนเซอร์แบนแล้วกันนะคะ ชุดไม่ให้ มันเรามันรมมันเจ็บระบมระทุมเรื่องให้มันอ่อนระทวยเป็นทางใจของผู้สาวสิเขาระทอง เบื้องไฟในงานมันดังสะท้านสถานทางเกินอาสะท้อนโลกสะเกิดขึ้นที่เส้นของแท้ๆละเนาะ เขาคงสีคันเขาคงสีย่องจนออกอ่อนยอรอแต่สิ่งเห็นมันเล่าความบ่อยากคือคำในความใจ ไม่สุขไม่สันว่าอาวุธเอลสะเดือสมัยได้ขึ้นสวรรค์ละสันได้เกิดอายได้เด้อยามเธอมีแห่เอาขึ้นหอดอายได้เด้อ อยากเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นหอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแอ เอินอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินเสืออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแห่จะมาเมืองตาตากะล้อมาหลังน้องหวังใจน้องมันแค่บ้านคือเงินบ่บ่พันเลยไป เงินไอ้บ่นาตาบ่พันบ่หลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือของเจ้ามาคือของ เมื่อแรงนี่ละเขาสู่เบิดตาการแสดงกินตับกับซอแจ้งคืนแล้วจังแม่นแสลงใจ
ไปสิไปสิ
แซ่บอีแม่แสดงที่อย่าลืมไอ้ได้เด็กสวรรค์ละสันได้เอิ้นไอ้ได้เด้อยามเธอมีแห่เอาขึ้นฮอดไอ้ได้เด้อ อยากเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแอ เอิ้นไอ้ได้เด้ออยากเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นสื่อน้องเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแห่ มาพี่มาพี่
ไปไปไป ไปเร็วไปเร็ว
ขึ้นฮอดอายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา
ติ๊บ ติ๊บได้นะคะแดนน่ะแดนชายน่ะติ๊บได้นะคะ
ให้ขึ้นฮอดแฟนเก่า
ใครติ๊บสั่นติ๊บได้นะคะ
ที่เคยกอดเศร้า เดาแล เอิ้นอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นสื่ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแห่เจ้าบางเงินอายตากะลอบ่หลังเพราะหวังใจน้องมันแค่บางบางเงินบ่ต้องน้องก็เลยเป็น เงินไอ้บ่นาตาบ่พันบ่หลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจที่กับใจพาคือตัว เมื่อแรงว่าร่างสู่เปิดหัตถการแสดงกินตับเจ้าก็สอแจ้งกูแล้วจังแม่นแสลงใจ แสบอีเมียแสดงถึงอย่าลืม เป็นหอดอายเด้อ อยากเธอ กอดกันกับเขา ให้คือหอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอิญอายเด้ออยากเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิญยุกีบอก แน่เด้อยามเธอมีแม่ เอิญอายปอ แน่เด้อยามเธอมีแฟน หมดหรือยัง ผลงานเพลงสุดท้ายผู้ชายในฝัน เดี๋ยวพาสาวๆรังสิตไปตามหาผู้ชายในฝันดีกว่า ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนละฝันมีหน้าตกฝันว่าพบผู้ชายยอด พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด่นดอกลำดวนส่งให้ดูสิ เสียบปูให้ตั้งหลายหนเสียบลงเสียบลงตั้งห้าหกที ตกใจตื่นตอนตีสี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันนี้ผู้ชายอะไรนะยิงกระซีกระซินน่ารักน่า เพียงมาออดอ้อซอ คำสนอมากมีฝันว่าละคิดอยู่ว่าถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดนั้นเขาดุลงไปอันตกหมดลงมาเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาสิ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
โอ้โห
ตกงานแล้วนักร้อง
เสียงดีนะ
ขอบคุณค่ะ นี่แหละก็เอิญคนฟังร้องเป็น ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรนะยิงกระซีกระซินน่า รักนา
ยังไง
เพียงมาออดออซอ
อ๋อ
ทำสนอมา มีฟังว่าละคิดอยู่มากๆถ้าทั่วรวนลักจะแก้ผ้าทันที
โอ้ใจเย็นดี
ถ้าความคิดแล้วก็หยุดลงปักอังเอิดมักมือมักเขาจับเขาจี้ ตกใจอื่นมาสิ
ยังไง
แม่เสียดายจัง
อ๋อ
เสียดาย
เกือบไปแล้ว เสียงปรบมือดังๆหนึ่งที ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีอาจารย์พ่อค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีด้วยครับครับ ขอบคุณครับ
ครับผมน้องยูกิไหทองคำคร
ขอบัคุณค่ะ
บ แล้วก็คุณป๊อกซีดไหทองคำด้วยรวมไปถึงน้องๆแดนเซอร์ที่ต้องขอบคุณมากๆด้วยนะครับ
คุณยูกิแล้วก็คุณป๊อกซีดมีคิวต่อที่ บางบัวทองแต่ในฐานะที่เป็น
ค่ะ
คนใต้
ครับ
แหล่งใต้ด้วยความห่วงใยซับน้ำตาพี่น้องชาวใต้ด้วยพี่น้องชาวไทยที่อยู่กรุงเทพและปทุมธานีแหล่งใต้แบบอบอุ่นอบอุ่นว่าเราจะสิ่งของที่เราได้รับบริจาควันนี้จะไปถึงพี่น้องชาวหาดใหญ่อย่างไรลองแหล่งใต้ดู
โอ้โหเกือบเพี้ยนเลยฟังอาจารย์
ชงมาเนี่ยเริ่มเพี้ยนแล้ว
นะครับวันนี้ก็เป็นตัวแทนนะครับของเด็กใต้นะครับและก็เป็นศิลปินในค่ายให้ทองคำนะครับก็เมื่อเป็นหนุ่มใต้คนเดียวนะครับในค่ายให้ทองคำวันนี้ก็ได้มารวมบุญนะครับรวมรับของบริจาคไปช่วยพี่น้องหาดใหญ่นะครับที่ประสบเหตุการณ์น้ำท่วมมานะครับที่ผ่านมานะครับก็วันนี้ ถือว่า ได้มากได้น้อยแค่ไหนก็ถือว่าเราได้รวมบุญนะครับแล้วก็เป็นบุญแล้วก็น้ำใจจากพี่ๆน้องๆชาวกรุงเทพชาวเสียรังสิตทุกๆคนทุกๆท่านนะครับก็ขอบคุณแทนพี่น้องชาวใต้ทุกๆคนด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมครับ
ยูกิลูกสาวของผมนะครับก็กำลังกระแสดีคืนสวยขึ้นทุกวันทุกวี่แต่ละวันนี่
ค่ะ
ชุดเขานี่หลากหลายสไตล์มากจนพ่อจำไม่ได้แล้วว่าวันนี้เธอจะมาเทรนเกาหลีหรือว่าเธอจะมาเทรนสายหมอลำเพราะว่าเป็นคนที่มีจินตนาการสวยน่ารักตลอดขอบคุณสำหรับพี่น้องที่มาร่วมบริจาคด้วยวันนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ เป็นภาษาใต้อ๋ออาจจะเพราะอะไรได้ ค่ะขอบคุณพี่น้องชาวรังสิตของเรานะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆของพี่ๆศิลปินทุกๆท่านแล้วก็รวมไปถึงบ้านของน้องยูกิด้วยนะคะที่มาร่วมสมทบทุนนะคะไปช่วยพี่น้องทางภาคใต้นะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่คอยเป็นกำลังใจให้ทางหน้าจอด้วยทางโซเชียลมีเดียแล้วก็ขอบคุณที่ มีในส่วนของโอนปัจจัยมาร่วมบุญนะคะสาธุบุญน้ำพี่น้องสู้ปู่สู้คนค่ะขอบคุณแฟนๆชาวรังสิตขอบคุณคุณพ่อประจักษ์ชัยที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่ๆศิลปินที่มาร่วมด้วยช่วยกันค่ะมาร่วมใจกันวันนี้ร่วมใจคนลูกทุ่งมุ่งสู่ภาคใต้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับทีม